เงินไม่ขาดมือ ห้า วันเกิด มีเกณฑ์รับทรัพย์ก้อนโต รายได้เข้าหลายทาง มีโชคไม่คาดฝัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางรวย หนึ่ง คนเกิดวันจันทร์ ดวงการเงินของคนเกิดวันจันทร์กำลังพุ่งแรงมาก มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเรื่องเงินก้อน ไม่ว่าจะเป็นโบนัส ค่าตอบแทน หรือโชคลาภจากการเสี่ยงดวง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือกำลังเปิดทางให้เงินเข้ามาหลายทาง ทั้งจากงานหลักและงานเสริม ใครค้าขายออนไลน์ มีโอกาสยอดพุ่งแบบไม่คาดฝัน อย่าลืมทำบุญเติมน้ำมันตะเกียง หรือถวายดอกไม้สีเหลือง จะช่วยเสริมพลังโชคลาภให้ต่อเนื่องไม่ขาดมือ สอง คนเกิดวันพุธ คนเกิดวันพุธ ช่วงนี้มีเกณฑ์ได้รับทรัพย์แบบไม่คาดคิด รายได้มาหลายทาง ทั้งจากการลงทุน งานเสริม หรือโชคฟลุกจากคนใกล้ตัว ดวงกำลังขึ้นแรงมาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวกำลังหนุนให้คุณผ่านภาระการเงินไปได้อย่างราบรื่น มีโอกาสปิดหนี้ หรือเริ่มต้นเก็บเงินก้อนใหม่ ใครอยากเปิดทางรวย ลองสวดมนต์ บทชินบัญชร หรือถวายผลไม้ห้าอย่างในคืนวันพุธ จะช่วยเปิดกระแสโชคทางการเงิน สาม คนเกิดวันศุกร์ ดวงของคนเกิดวันศุกร์ ตอนนี้เรียกได้ว่ารวยไม่รู้ตัว เงินทองเริ่มหลั่งไหลแบบไม่ขาดมือ มีโชคจากการพูด การเจรจา หรือการทำสัญญาใหม่ๆ ระวังเลยว่าจะได้เงินแบบฟลุกๆ จากเรื่องที่ไม่คาดฝัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณ ช่วงนี้คือพญานาค หากมีโอกาสจุดธูปเก้าดอก ภาวนาขอพร จะช่วยเสริมให้การเงินมั่นคง และขยับขึ้นอีกขั้น สี่ คนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์ที่ผ่านมามีเรื่องให้เหนื่อยเรื่องเงิน แต่ตอนนี้ดวงเปิดทางรวยเต็มที่ มีโอกาสได้เงินจากงานใหญ่ หรือดีลสำคัญที่รอมานาน ผลตอบแทนสูงเกินคาด และยังมีเกณฑ์ได้โชคจากตัวเลข บ้าน รถ หรือสิ่งใกล้ตัว การเงินไหลเข้ามาแบบต่อเนื่อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวกำลังหนุนแรง ให้เสริมดวงด้วยการสวดมนต์ก่อนนอนทุกคืน และทำบุญปล่อยปลา จะช่วยให้ทรัพย์เพิ่มพูนแบบไม่สะดุด และ ห้า คนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันอาทิตย์ เตรียมเฮ ช่วงนี้เงินทองวิ่งเข้าหา มีช่องทางรายได้ใหม่ๆเข้ามา อย่างไม่คาดคิด โอกาสดีจากผู้ใหญ่ หรือคนอุปถัมภ์จะทำให้คุณมีกินมีใช้แบบคล่องมือเรื่อยๆ ใครทำงานส่วนตัวจะมีลูกค้าใหม่เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังเปิดทางโชคลาภให้เด่นชัด ลองกราบไหว้พระประจำวันอาทิตย์ หรือถวายของสีแดง จะเสริมพลังให้เงินทองหมุนเวียนดีสุดๆ ทั้ง ห้า วันเกิดนี้มีเกณฑ์รับทรัพย์ก้อนโต เงินไม่ขาดมือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้รวย ใครที่ฟังแล้วรู้สึกตรง อย่าลืมกดแชร์ หรือส่งต่อพลังบวก และขอให้โชคลาภเข้ามาแบบไม่ขาดสาย